ผมลองซ่อมลำโพงเองนะครับ ใช้งบไปประมาณ สามร้อย บาท ก็ซื้อ Epoxy แล้วก็กาวดำติดลำโพงครับ แล้วก็ กาวสองหน้าแบบบาง ส่วน ทินเนอร์กับหลอดไฟครับ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ มีติดบ้านอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็วอยซ์ของลำโพงครับ ตัวนี้ผมใส่ไปแล้ว อันนี้คือทำแบบหยาบๆเลยนะครับ ไม่ได้ละเอียด ดู สภาพวอยซ์นะครับ ที่มันไหม้ไป เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไหม้ดำแบบนี้เลย นี่คือลองทำเองดูนะครับ ลองซ่อมดู ว่า มันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับ ตอนที่ผมแกะหมวกลำโพงครับ ก็ใช้ทินเนอร์ราดให้รอบนี่เลย ให้ ทินเนอร์ท่วมของ ท่วมกาวที่ติดหมวกลำโพงครับ แล้วก็ใช้ ถ้วยเนี่ยครับ ถ้วยประกบไปแบบนี้ครับ ปิดไว้แบบนี้ เพื่อไม่ให้ทินเนอร์มันระเหย ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่า แล้วเราก็ บีบบีบแล้วก็ แงะมันออกมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เราพอเราทิ้งไว้นานๆแช่ทินเนอร์ไว้นานๆมันจะ คราบกาวมันจะหลุดออกจากลำโพงได้หมดเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาแกะ คราบกาวออกจากตัวหมวกลำโพงตรงนี้นะครับ ต่อมา ที่ผมใช้ หลอดไฟนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ครับ เปิดไฟทิ้งไว้ ก็นานอยู่นะครับ แล้วทินเนอร์อ่า ตรงติดกับอันนี้มันจะเป็น epoxy นะครับ พอมันโดนความร้อนมันจะ นิ่ม แล้วเราก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ตัวเล็ก แงะออกนะครับ แงะออก ยังยังไม่ได้แกะไอ้ วอยลำโพงออกนะครับ แล้วก็ แงะแงะแงะออก ไอ้ตัว epoxy มันจะไม่ตกลงไปข้างล่างนะครับ เรายังไม่แกะ ตัววอยออก พอเราแงะแงะออก จนรอบแล้วก็ คว่ำเทออกนะครับ แต่อีกตัวหนึ่ง ผมใช้หลอดไฟแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ อีฟ็อกซี่มันก็ยังแข็งอยู่ ผมก็เลยใช้ไขควงแงะออกเลยครับ ทิ่มเข้าไปแล้วแงะแงะแงะออกรอบๆนะครับ ค่อยๆแงะออกไป จนรอบนะครับ แล้วกาวทินเนอร์ อ่า กาวอีฟ็อกซี่มันก็ยังติดอยู่แล้ว ผมก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดออกเลย คัตเตอร์มาตัดกาวออกไปเลยนะครับ พอเราตัดกาวออกไป ทีเนี้ย มันยังใส่ อ่า วอยใหม่ไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้ตัว ตัวนี้ครับ หินเหมือนหินขัดไม้ขัด เหล็กนะครับ มาใส่กับสว่านแบบนี้แล้วก็ กดแล้วก็ พอเปิดเครื่องแล้วก็ ขัดขอบรอบๆนี้นะครับ ออกไป เพื่อที่จะ ให้วอยมันลงไปได้นะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดเก็บ พวกเศษกาวที่เราตัดเราขัดออกไปนะครับ โดยการใช้กาวสองหน้า กาวสองหน้าแบบบางแบบนี้นะครับ มาติดกับ ตัวขวดโค้กนะครับ ที่เราตัดมา มาติดแบบนี้แล้วก็ เอาลงไปในร่องของ แม่เหล็กนะครับ ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ก็ถูถูถูไป แล้วก็ พยายามขยับขยับขยับนะครับ เพื่อให้ เศษทุกอย่างมันเข้ามาติดตรงกาว สองหน้าของเรานะครับ ส่วนการตั้งวอยนะครับ ผมก็จะกะเอาเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ทำ ละเอียด ไม่ได้วัดละเอียดนะครับ ไอตัวทองแดงก็จะโผล่ ตัวขดลวดตรงนี้นะครับ ขดลวดทองแดงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาประมาณ สี่มิลนะครับ ผมมาร์กไว้นิดนึงประมาณนั้นนะครับ ประมาณสี่มิล อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบเปิดดูนะครับ และอีกอย่างครับ ตอนเราใส่กาว อันนี้ผมจะตัดมาจากขวดโค้กนะครับ ใส่ไปสี่ตัวนะครับ ให้รอบๆ ให้มันแน่นๆนะครับ ตอนเราตั้งระยะเพื่อไม่ให้ ตัววอยไป ขูดไปเบียดกับแม่เหล็กนะครับ ส่วนการบัดกรีนะครับ ตัวนี้มันจะบัดกรียาก มันไม่ค่อยติดนะครับ ก็ต้องขูดขูดตรง ลวดทองแดงของวอยก่อนนะครับ ประมาณนั้น ต้องขูดขูดขูดสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยบัดกรี อันนี้คือลองทำดูนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูคราบกาวผมก็ติดแบบเลอะเทอะไปเลยนะครับ เป็นงานหยาบๆนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูก่อนว่ามันใช้งาน ได้แค่ไหนนะครับ แล้วค่อยมาติดหมวก ของลำโพง อันนี้ตัวแรกครับ พอเราเปิดแรงก็มีเสียงปอกปอกปอกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามัน มันสุดของดอกมันหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ มันก็มีเสียงปอกปอกปอกด้วยนะครับ นิดนึง ถ้าเราเปิดแรง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เอาเอาเท่าที่ได้แล้วครับ มีเสียงปอกปอกนิดนึงครับ เดี๋ยวลองอีกดอกหนึ่ง ตัวนี้ดอกที่สองครับ ได้เท่านี้แล้วครับ ต่อไปก็ จะติดหมวกมันครับ เอาแค่ให้มันมีเสียงก็พอแล้วครับตอนนี้ ก็อันนี้ก็ลองทำดูนะครับ ซ่อมก็ไม่รู้จะเอาไปซ่อมที่ไหนนะครับ ผมก็เลยสั่งของมาทำเองเลย ครับก็ ประมาณนี้ละ เดี๋ยวต่อไปก็จะ ติดหมวกนี้ครับ งานหยาบๆครับ